โอ้โห ถังทองลูก เตียงหม่าม้า ไม่ใช่ห้องอาบน้ำ กี่รอบแล้วลูก นะ หนูถูตัวเองกี่รอบแล้ว หนูเลียตัวเองกี่รอบแล้วเนี่ย อือหือ พอยขา ดูท่าพอยนะคะ อืม อ่า และก็หลังอีกนิดนึง อืม ที่สุดค่ะ คือนี่ หมอนข้าง และนั่น หมอนที่ใช้หนุนทุกคืน แล้วคืนนี้ ถังทองขึ้นมาทำอะไรบนเตียงหม่าม้า เช็ดตัวเสร็จแล้ว เอาไงดีลูก เอายังไง หนูจะลงไหม หรือหนูจะนอน นั่น เออ หมอนลูก นั่นหมอนหม่าม้า ถังทองเป็นแมว ถังทองไม่ต้องหนุนหมอน ถังทองแน่ใจแล้วนะ เอาอย่างนี้เลยใช่ไหม ยืนยันความมั่นใจ อืม นี่หมอนใคร หมอนหม่าม้า เออ ถังทองหนุนเลย โอเคครับ เอาเลยลูก เออ ตามสบาย จ้ะ เออ ตามสบายครับ หมอนข้าง หมอนหนุน เสร็จแล้ว ครับ หลับจริงๆด้วยครับ